เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชิญชวนเพื่อน ของแอป World ID หรือกระเป๋า Wallet World App กันแบบง่ายๆนะครับ แต่ที่จริง โหมดในการเชิญเพื่อนมีหลาย โหมดให้เราเลือก ผมจะแนะนำโหมดแรกนะครับ ง่ายๆ สัญลักษณ์ จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ อยู่แถบข้างบน โหมด เชิญชวนเพื่อนของคุณ ให้เรา แตะเข้าไปที่ แถบนี้นะครับในการเชิญเพื่อน หลังจากนั้น ข้อมูลในการเชิญเพื่อนและลิงก์ กับรหัสเชิญจะโผล่ขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะแตะได้2ที่ก็คือเชิญชวนเพื่อนตรงนี้ กับแชร์ให้เพื่อนตรงนี้นะครับ ผมจะเลือก แชร์นะครับ ให้กับเพื่อน กดไปเลย หลังจากนั้น มันจะเข้าไปสู่หน้าที่ให้เราแชร์ ไปทาง Facebook Messenger หรือว่า Line หรือแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับ ผมจะเลือกกด แชร์เข้าไปให้เพื่อนที่ Line นะครับ
ไปปิดน้ำในห้องน้ำ
หลังจากนั้นก็ให้เรากด ส่งทันทีให้กับเพื่อนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการ แชร์ระบบการเชิญชวนเพื่อนของ World App ครับผมขอบคุณครับ